มาเที่ยวตลาดกันดีกว่า ตลาดนี้เป็นตลาดในเมืองหนึ่งของ Perth ทางแถว เอ่อ Canning Vale เป็นตลาดที่เรารู้สึกแบบว่าได้ยินชื่อเสียงมานาน บางทีพี่ที่แบบทำงานด้วยกันเขาก็บอกเขาไปตลาดนี้มา นู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย ก็คือเราได้ยินชื่อมานานแล้ว แล้วรู้สึกว่ามันมีของที่เป็นของคนไทยอะไรค่อนข้างเยอะ เราก็อยากมามาก แต่ว่าติดอย่างหนึ่งก็คือเราต้องทำงานทุกวันอาทิตย์ ก็คือเราแบบต้องแบบเข้าร้านทุกวันอาทิตย์ แล้วก็ทั้งวีคเราเข้าแค่วันอาทิตย์วันเดียว เราก็เลยแบบว่าไม่มีโอกาสได้มาจนกระทั่งวีคนี้คือวีคที่เราได้สลับวันหยุด ก็คือเขาขอให้เราเข้าวันเสาร์แทนวันอาทิตย์ในวีคนี้เราก็เลยรีบตรงมาเลย อ่า วิดีโอนี้จะเป็นของแถวๆช่วงประมาณเดือนกุมภาเนาะของปี สองพันยี่สิบห้า ปีเนี้ย คือแบบมันก็นานมาแล้วแหละ เราก็ตอนเราเดินเราก็แบบถ่าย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 ไว้ แล้วเราก็เลยกลับมานั่งดูวิดีโอต่างๆ เรารู้สึกว่า เออ เอามาแชร์บรรยากาศดีกว่า ก็ไม่ได้เป็นคลิปมีสาระอะไรมากหรอก แต่แค่แบบแชร์ให้ดูว่าบริเวณตลาดมันจะมีอะไรยังไงบ้าง ซึ่งณปัจจุบันก็คงจะอัปเดตจากณตอนนี้แล้ว คือแบบนี้มันก็หลายเดือนมาแล้ว <laughs> เอาคลิปเก่ามาเล่าใหม่ <laughs> เอามาลงให้ดูบรรยากาศคร่าวๆเฉยๆ คือเขาก็มีแบบว่าเนี่ยผักจากพวกฟาร์มพวกอะไรอย่างนี้เขาก็แบบมาตั้งขาย หรือว่าพ่อคงพ่อค้าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบมาตั้งขาย ก็คือคล้ายๆตลาดตอนเช้า คล้ายๆตลาดวันอาทิตย์ตอนเช้าที่มีในแต่ละเมือง แทบทุกเมืองเขาก็จะมีตลาดเช้ากันนะ ก็จะมีแบบวันเสาร์ บางที่ก็วันอาทิตย์ ส่วนมากจะวันอาทิตย์ ก็จะคล้ายๆอย่างนี้แหละ แต่ว่าที่นี่ก็คือเป็นแบบที่ที่มีของไทยด้วย เราก็เลยรีบ รีบมาดู <laughs> แต่ก็มีโอกาสได้มาแค่ครั้งแรกครั้งเนี้ย แล้วก็แค่ครั้งเดียวด้วยซ้ำ อ่า ถ้าเป็นคนพื้นที่เขาอาจจะรู้อยู่แล้วว่าแบบมีอะไรอะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะรู้ว่า เออ ตลาดนี้มันก็ ก็ทั่วไปทำคลิปทำไม แต่ว่าเราทำเพื่อให้พวกน้องๆที่แบบบางทีเพิ่งมาใหม่ๆอะไรเงี้ย ก็แบบ อ๋อ มันมีแบบนี้ด้วย เออ น่าไปลองอะไรอย่างงี้ เปิดหูเปิดตา <laughs> อ่ะ เมื่อกี้เดินลายแรกใช่ไหม เราก็อ้อมกลับมา แล้วก็เก็บบรรยากาศมาเรื่อยๆ ก็ไม่ได้มีแค่ของกินนะ เขาก็จะมีของขาย มีเครื่องใช้จุกจิก มีแบบอะไรหลายๆอย่างเนาะ นี่ อาจจะไม่ใหญ่โตเท่าทางฝั่งเมลเบิร์น ซิดนีย์ เราจำได้ว่าที่เมลเบิร์นจะมีแบบว่าตลาดประมาณเนี้ยที่มันใหญ่มาก ที่เราแบบเดินวนแล้ววนอีกก็ไม่หมด แต่ว่าถ้าเป็นเมืองเล็กๆก็คือ ก็จะเล็กมากเหมือนกัน แบบเล็กกว่านี้เยอะอะ อาจจะแค่แบบแค่ลานนิดๆลานเดียวที่มีอยู่ไม่กี่ที่ แต่อันนี้ก็คือเป็นระดับกลางๆในความรู้สึกเราคือแบบก็ไม่ได้เล็กใหญ่ประมาณนึง แต่ไม่ได้ใหญ่มากเท่าในเมืองใหญ่ๆ อ่ะ นี่ก็เริ่มมาดูในโซนการแสดง เขาก็มีแสดงช่วงนั้นเป็นช่วงอะไรอะ จะบอกตรุษจีนใช่ไหมนะ ก็ประมาณนั้นแหละมั้ง จำไม่ได้ ก็คือช่วงเดือนกุมภานั่นแหละ อืม <chuckles> ก็มีเขามาโชว์ จริงๆเราก็ไม่รู้หรอกว่าปกติมันเป็นแบบไหน และรอบนี้ปกติหรือเปล่า เพราะอย่างที่เราบอกว่าเราได้ไปแค่ครั้งแรกครั้งเดียวก็คือครั้งนี้ <chuckles> อืม ถ้าใครรู้ก็เม้นบอกด้วยนะว่าแบบปกติเขามีแสดงอย่างนี้หรือเปล่า อันนั้นไม่รู้คนดูหรือหน้าม้าหรือในทีมแสดง น่าจะแบบมีคนดูแล้วก็อยากมาเต้นด้วยอย่างนี้ อืม ก็คือใครใคร่ดูก็ยืนดู ใครใคร่ทำกิจกรรมก็ทำ หรือว่าจะไปกินก็ไป เราเก็บภาพบรรยากาศแบบแค่เบื้องต้นตอนที่เราเดินเข้ามาเดินวนไปวนมาประมาณนึง เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็จะเน้นกิน ช่วงกินเราไม่ได้ถ่ายหรอก เพราะว่าเต็มไม้เต็มมือไปหมด แต่ก็เนี่ยเราเดินเข้ามาเสร็จปุ๊บอ้อมกลับขึ้นมา แล้วก็เริ่มมาโซนทางของกินแล้ว เอ่อ เรายังไม่ได้มีโอกาสได้แชร์คลิปที่เราไป Canning Vale ตรงเนี้ยตอนไปวันเสาร์เย็นเนาะ เพราะว่า เอ่อ มัน เรา มัน เราไปขายแบบขาย ขายน้ำวันนั้นน่ะ เรากะจะทำคลิปนั้น แต่ว่าโปรเจกต์พับไปก่อน ตัดเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะ แต่ว่ายังไม่ได้ลง อาจจะลงไม่ได้ หรืออาจจะไม่ได้ลง ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าก็คือเราเคยถ่ายบรรยากาศแนวๆฝั่งเนี้ยมาแล้วรอบหนึ่ง แต่ว่าก็ลงคลิปนี้ไปก่อนละกัน อะ นี่ขนมครก ขนมครกคนไทย แล้วก็เดินวนกลับอีกด้าน เห็นไหม วนไปวนมา <chuckles> แล้วก็วนหลายรอบ มันของกินมันก็จะมีเส้นของกินหลัก แล้วก็เส้นตรงกลาง แล้วก็เส้นข้างๆ อะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีปนๆกันไปแบบของกินบ้าง แล้วก็ เอ่อ ของจุกจิก นี่ร้านเนี้ยคนเยอะมาก ตอนแรกแบบกะจะไม่ถ่ายแล้ว แต่ว่า โอ้ ทนไม่ไหว อยากแบบเห็นบรรยากาศแล้วแบบ เฮ้ย ทำไมร้านนี้คนเยอะ แต่เขาขายของถูกจริง ขายค่อนข้างเยอะในปริมาณเยอะ แต่ถูกมากจริงๆ คนถึงยอมต่อแถว อันนี้เป็นกิจกรรมเด็กน้อย เด็กน้อยก็เล่นกิจกรรมเสร็จเต็มพื้นไปหมดเลย <laughs> เราก็อยากจะเล่นบ้างนะ แต่ว่าก็ไม่อยากไปแย่งเด็กอะเนาะ เหมือนแบบทาสีกากเพชรอะไรอย่างเงี้ย เราเคยชอบเล่นมากเลยที่เป็นแบบลอกสติกเกอร์ แล้วก็เอาทรายมาแปะแปะแปะ แล้วมันก็จะวิ้งวิ้งวับวับ นี่ น่ารัก น่ารัก ค่ะ ใครอยากทำก็มาต่อแถว อันนี้เป็นอีกอันหนึ่งเรารู้สึกว้าว ว่าว้าวมากๆ เพราะว่าเขาวาดสวยทุกคน ตอนแรกก็ยืนลุ้นว่า เอ๊ะ น้องเขาจะทำรูปอะไรนะ แล้วเขาจะทำยังไงนะ อะไรอย่างงี้ แล้วพี่เขาก็ค่อยๆประดิษฐ์ประดอยไปเรื่อยๆ นี่ ใช้ฟองน้ำเหรอ แปะๆ อันแรกเราก็แบบ อืม สีขาว อืม อะไรต่อนะ ลงไปลงมา อ้อ อุ๊ย ไฟสวย อะไรเงี้ย แบบ สักพัก โอ๊ย มีสีดำด้วย เริ่มเป็นเหมือนลูกบอล <chuckles> นี่ เขาก็มีพิมพ์อะเนาะ เขาก็แบบอาจจะทำไม่ได้ยาก แต่ว่าเราก็ชอบ แล้วรู้สึกว่ามันสวย แล้วก็เซอร์ไพรส์มากๆ นี่แน่ เสียดายแถวยาว อะ เราเมื่อกี้เราสั่งไว้ เราก็มารับของ มารอ เขาก็ให้เป็นแบบไอ้ที่เราเป็นแท่นเรียกอะเนาะ อันเมื่อกี้ หลังจากนั้นก็คือเราแวะกินแวะซื้อของนู่นนั่นนี่แบบว่าได้มาเต็มกระเป๋าเลยจ้ะ ทั้งแบบชิมน้ำอ้อย นี่ขนมครก แล้วก็อะไรอะ ของต่างๆอะ เราก็แบบซื้อร้านนู้นร้านนี้อะไรไม่รู้เต็มไปหมดจนเรานึกขึ้นมาได้ว่า เฮ้ย เราหมดไปเป็นร้อยแล้ว เราควรพอแค่นี้ ไม่อย่างนั้นคือเราต้องหมดตัวแน่ๆ กลับบ้านดีกว่า <chuckles> บ๊ายบาย